สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง VIP นะครับผมงวดประจำวันที่ 22 นะครับสิงหาคม 2565 นะครับผมเป็น อาทิตย์ของวันจันทร์นะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ VIP ผมไม่ได้ลงให้นะครับพี่ๆก็คือว่าผมจะลง วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเนาะถ้าไม่มีวันหยุดนะครับ ก็สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆ ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถามว่าตัววิ่งรูดนี่มานะครับพี่ๆแต่ว่าจับคู่นี่ยังทำการบ้านไม่ดีพอนะครับเพราะว่าแนวทางเขามาแต่เลขเบิ้ลนะครับเนาะเขามาแต่เลขเบิ้ลนะครับตั้งแต่วันก่อนก็เลขเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนนะครับพี่ๆ ในรอบ VIP นะครับผลที่ออก501กับ06นะครับ ในรอบ VIP นี้เนี่ยตัวเด่นเนี่ยมาหมดเลยนะครับพี่ตัวเด่นแล้วก็ใครวิ่งรูดเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยรอบ VIP นะครับแต่ว่าจับคู่นะครับผมให้ไปที่01ตรงๆนะครับพี่ๆในรอบ VIP เนาะแต่ถ้าใครวิ่ง0เนี่ย มา06อีกนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ให้ไปนะครับพี่ๆให้ไปแค่05 09เนาะ นะครับผลที่ออก01กับ06นะครับรอบ VIP นะครับ ส่วน นะครับส่วน3ตัวเนาะ3ตัวเสียดายนะครับเนาะ3ตัวเสียดายนะครับแต่ว่าตัวเด่นนี่มาหมดเลยรอบ VIP นะครับรอบปกตินะครับ794กับ80นะครับ80ผมไม่ได้จับไว้ให้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดวิ่งรูดนะครับผมเนาะในรอบปกติเข้าไปที่8008นะครับส่วน3ตัวพี่ๆได้แค่เสียวอีกแล้ว ผิดตัวเดียวนะครับผิดตัวเดียวนะครับผม ได้แค่เสียวนะครับเน้นไปที่59เนาะ ออก94นะครับผม นะครับ ก็โอเคนะครับถือว่าตัววิ่งรูดเรามานะครับทั้ง VIP แล้วก็ปกตินะครับในรอบเช้าส่วนรอบบ่ายนะครับผมให้เด่น6เด่น3วิ่งรูดที่3ไปผลที่ออกรอบปกติ0 3 3กับ81นะครับ33ผมไม่ ได้ให้นะครับส่วนมากเลขเบิ้ลผมไม่ได้ให้เนาะนะครับแต่ถ้าใครวิ่งรูดนะครับพี่ๆ ใครวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่33นะครับสลับรอบปกติรอบบ่ายนะครับ ส่วน VIP นะครับผม VIP ผลที่ออก613กับ16นะครับผมเนาะมาทั้ง2ตัวเด่นเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้าใครวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่1331นะครับจับคู่ผมไม่ได้จับไว้ให้นะครับ ส่วนเด่น6มาเข้าที่1661นะครับแต่ว่าไม่ได้จับไว้ให้เหมือนกันเนาะเสียดายเนาะให้เลขเบิ้ล66ออก33ลืมดูนะครับพี่ๆเนี่ย นะครับเนาะ นะครับรอบบ่ายนี่ชอบเลขเบิ้ลแต่ไปชอบ66ออก33ซะงั้นนะครับก็ถือว่า ตัวเด่นวิ่งรูดมานะครับสลับรอบบ่ายทั้งรอบ VIP แล้วก็ปกติด้วยนะครับพี่ๆก็เดี๋ยววัน นี้นะครับวันที่22วันจันทร์นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับกันต่อนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับ ก็เดี๋ยว ในรอบเช้านะครับตัวเด่นที่ผมจะให้ไปนะครับ ตัวเด่นที่ผมจะให้ไปในรอบเช้าผมฟันไปที่8แล้วก็3นะครับพี่ๆ8แล้วก็3เนาะ สายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดผมให้ไปที่8นะครับให้ไปที่8เด่น3ก็จะมีนะครับ30 35 37 38นะครับผมส่วนเด่น8ผมให้ไปที่82นะครับ84 85 87นะครับผม ส่วนสายเจาะนะครับสายเจาะ นะครับ4คู่นะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับ38นะครับ35นะครับผม85นะครับ82นะครับพี่ๆ35 38 82 85นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับ3ตัวนะครับผมให้ไปที่เลข9นะครับก็จะเป็นนะครับก็จะเป็น9 3 5นะครับพี่ๆ9 8 2นะครับ นี่เลยเนาะนะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆรอบบ่ายผมให้เด่นไปที่5แล้วก็1นะครับผม สายวิ่ง สายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่1นะครับให้ไปที่1นะครับ ก็คือในสูตรรอบบ่ายตั้งแต่วันศุกร์ก็ยังเด่น1อยู่นะครับสลับในรอบปกตินะครับ เด่น5นะครับก็จะมี50นะครับพี่ๆ53 58 59 นะครับ ส่วนเด่น 1 ก็จะมี 10 13 15 แล้วก็ 19 นะครับพี่ๆเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเจาะตัวเน้นนะครับ ตัวเจาะตัวเน้นในรอบบ่ายนะครับ ผมให้ไปที่ 58 นะครับ 50 19 แล้วก็ 13 นะครับพี่ๆ50 58 13 19 นะครับผมสลับตัวเจาะนะครับสลับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วน หลักร้อยรอบบ่ายผมก็ยังให้ไปที่ 9 นะครับ ให้ไปที่ 9 นะครับพี่ๆก็จะเป็น 9 5 0 นะครับ 9 1 9 นะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิรอบเช้าบ่ายนะครับ ก็เน้นไปรอบปกติลองรอบ VIP นะครับพี่ๆเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทาง วันจันทร์นะครับอาทิตย์แรกนะครับ ผมก็ ลองพิจารณาดูนะครับ หรือว่าท่านใดยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งตามนะครับตัวเลขเพราะว่าในรอบปกติเรายังไม่รู้ว่าเขาจะมาแนวทางไหนนะครับพี่ๆก็ผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับ ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะสำหรับวันจันทร์แรกนะครับ ขอให้ปัง ทั้งเช้าเลยทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับเนาะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับผมก่อนออกไปนะครับพี่ๆฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ